รู้ไหมว่าระบบภูมิคุ้มกันสำคัญอย่างไรคุณกำลังทำลายระบบภูมิคุ้มกันโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่าแสงแดดมลพิษและมลภาวะฝุ่น PM 2.5อาหารความเครียดที่มาของสารอนุมูลอิสระปัจจัยที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอสาเหตุที่เชื้อโรคเชื้อไวรัสจู่โจมร่างกายได้ง่ายขึ้นทำให้คุณป่วยง่ายเป็นหวัด และเสี่ยงต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายดูแลระบบภูมิคุ้มกันอานอนุมูลอิสระด้วย FUD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรูปแบบเจลขีดผนิกสองพลังจากธรรมชาติสาหร่ายเคลและแอปเปิลไซเดอร์เวนิกาสาหร่ายเคลเคล็ดลับภูมิคุ้มกันดีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแหล่งรวบรวมวิตามินเอวิตามินบีวิตามินบีสองวิตามินซีและวิตามินอ e. ี สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญที่ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายสมดุลอุดมไปด้วยแร่ธาตุสังกะสีไอโอดีแมกนีเซียมเหล็กทองแดงโพแทสเซียมและแคลเซียมจากธรรมชาติมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์เนื้อเยือ่อเส้นประสาทเอนไซม์ฮอร์โมน รวมถึงกระบวนการสร้างเม็ดเลือดพร้อมทั้งช่วยเสริมและควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายให้สมบูรณ์แ p ปเปิ i ลไซเดอร์ a วนิกาสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพสูงช่วยฟื้นฟูลและป้องกันความเสื่องของเซลล์ในร่างกายที่มีสาเหตุมาจากมลภาวะและการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยมลพิษก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระนำาสพลังธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายผ่านนวัตกรรมเจลเพิร์เจลเนทรั่น ที่ทําหน้าที่อบอุ้มสารอาหารช่วยนําพาสารสําคัญเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ f อ d ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เหมาะสําหรับทุกคนในครอบครัวรวบรวมคุณนประโยชน์จากแหล่งธรรมชาติที่อุดมด้วยสารอาหารที่ช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันกระตุ้นการทํางานของเม็ดเลือดขาวากําจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วรวมทั้งทำงานอย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดไขมัน ลดระดับน้ำตาลในเลือดฟื้นฟูนร่างกายรละสมรทาง,งานของระบบเผาผลาญในร่างกายภูมิคุค้มกันดีร่างกายแข็งแรงห่างไกลปัญหาสุขภาพ SUD ส่งต่อภูมิคุ้มกันที่ดีให้ทุกคนที่คุณรักผลลีเร์ pass on h a p p e s